อยู่ฟ้านี้ นกอะไรครับ
ถึงแล้ว ตัว มาเร็ว
ตรงนี้ที่ไหน เด็กอ้วนมาชี้กันเร็ว เด็กอ้วนนี้ นี่ที่ที่นี่ที่ไหนครับ
ทะเลน้อย
ยินดีต้อนรับสู่
สู่อะไรก็ไม่รู้
<laughs>
อ๋อเดี๋ยวเราไปขึ้นนั้นนั้นกันเห็นไหม
โอ้ยเราคงไปไม่ถึงตรงนั้นหรอกครับ มันไกล
เขามีลิฟต์เขามีลิฟต์
เร็วๆ
พวกแตกแน่นอน ไป ท่านผู้ชมนะครับถ้าโทรศัพท์แม่ผมถ้าโทรศัพท์ผมแม่ผมเลยนะ ก็ผมก็ซื้อโทรศัพท์ใหม่ได้
ไหนอะ ละ
โอ้ยนก ตัวนั้นเหมือนตัวนึง
ไม่ได้เอาอะไรมากันแดดเลย ร้อนมาก
ไม่ได้เอาอะไรมา
ร้อน
ไม่เอา
เอารอบได้ได้เลยได้ ไอ้บล็อกมานี่ ที่มึงลงไปแกแกเบย ไหนวิ่งลูก ไว้ก็ลูกดาวให้
เด็กอ้วนกลับมาก่อนครับ เด็กอ้วนไม่มานำเสนอเลย วิ่งอย่างเดียวแล้ว
แมงมุมด้วย เจอแมงมุมนะ นอนตายอยู่ นั่นมันแมงมุมหรืออะไรอ่ะ มันแมงมุม หรือแมงมุมที่มีขน เหมือนเลย นี่มาดู แมงมุมน้ำเหมือนอ่ะเหมือนท่านผู้ชมเคยเห็นแมงมุมที่มันมีขนไหม
ไม่ใช่ครับ มันเป็นต้น เป็นต้นไม้ แต่แสงนะ
อุ้ยอุ้ยสองนะ
วันนี้มันมืดค่ะ ฝนมันกำลังจะตก ฝนมันกำลังจะตก ทางนี้จะเป็นทางเข้าตลาดน้ำ สวยมาก น้ำระยิบระยับ กระทบแสง ดอกบัวสวยมาก เด็กอ้วนไปไกลนะคะ ไปไกลมาก ดอกบัวสวยๆนะคะ ดอกบัวเยอะมากเลย ตอนนี้เด็กอ้วนวิ่งไปไกลแล้วค่ะ วิ่งไปไกลแล้วคุณแม่พามาชมดอกบัว แต่ว่าเด็กอ้วนวิ่งไปไกลแล้ว เพื่อนๆเห็นไหมคะ ดอกบัวสวยมาก แต่วันนี้มันไม่มีแสงนะคะ เพราะว่า มันครึ้มฟ้าครึ้มฝน มีแต่ดอกบัวเต็มทุ่งเต็มลานไปหมดเลย ทางนี้ก็มีนะคะ นี่สวย ทางนี้สวยอะ มีแต่ความแน่นของดอกบัว ทุกอโนนู่น ไกลไปถึงตรงนู้นเลยนะ โอ้ มันไม่ใช่ นี่ค่ะ อืม ดอกบัวเต็มไปหมดเลย สุดลูกหูลูกตา คุณแม่พาเข้ามาด้านในนะคะ
ยานาแบบนี้ ยานาแบบนี้ ยาแบบนี้
แสงแดดส่อง
ยาแบบนี้
ทางนู้นจะมีเรือหางยาวนะคะ อืม อ่ะลุยต่อค่ะ สะพานยาวแล้วก็มีบ้านพักอยู่ทางนู้น ทางบริเวณนู้นจะมีบ้านพัก ของอุทยานนะคะ ซึ่งบ้านพักตรงนี้เราจำเป็นที่จะต้องมีการจองล่วงหน้านะคะ จะเข้าพักได้นะคะ บ้านหลังนึงก็สามารถพักได้ตั้งแต่สี่คน แล้วก็จะมีมากสุดไปถึงประมาณยี่สิบคน ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่มาเป็นหมู่คณะนะคะ ก็ต้องขอบอกเลยว่าวิวสวยมากๆค่ะ วิวสวยบรรยากาศดีมากๆนะคะ เหมาะสำหรับผู้คนที่อยากจะหลบหลีกหนีความวุ่นวายในเมืองใหญ่ นะคะ แล้วก็มาชื่นชมกับ ธรรมชาตินะคะ อ่า โอบล้อมด้วย ดอกบัวนะคะ บนทะเล งามๆลมพัดเย็นๆ ตรงนี้ก็จะมีหอดูดาวด้วยนะคะ นี่ มันสูง ตอนนี้คุณพ่อกับยูฟ่าเด็กอ้วนก็อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ อยู่ตรงนี้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวคุณแม่รีบเดิน โอ้โหมันร้อนค่ะ มันร้อนทางมันยาว เด็กอ้วน ทำไมเด็กอ้วนถึงก่อนครับ เด็กอ้วนถึงก่อนคุณแม่อีก อ่า มาถึงแล้วค่ะ หอชมธรรมชาติ อาคารศูนย์วิจัย อาคารประชุมสัมมนา ประตูทางเข้าอยู่ตรงนี้ เอาเหรอ มามาไม่ขึ้นนะ ทางนี้ไม่เปิดอ่ะ เด็กอ้วนขึ้นไปเลย มาไม่ขึ้น มาไม่ขึ้น อืม ไม่ขึ้นค่ะ เดี๋ยวมาม่าถ่ายให้จากข้างล่าง คุณแม่กลัวความสูงค่ะ มาม่าไม่ขึ้นค่ะ มาม่าถ่ายให้จากข้างล่างนะ นี่เด็กอ้วนขึ้นไปแล้วนะคะ อ้วนกับคุณพ่อขึ้นไปแล้ว แหมเด็กอ้วนเริ่มกลัวแล้วเห็นไหมคะ มาม่าอยู่ตรงนี้ค่ะเด็กอ้วน เด็กอ้วนเริ่มกลัวแล้ว บ๊ายบาย ไม่เอาค่ะมาม่าเวียนหัวง่าย โอ้เด็ก อ่าเด็กอ้วนขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะ ลมเย็นสบายมาก <coughs> ได้ยินเสียงเรือไหมคะ เสียงเรือ บริเวณบ้านพักมัน นี่บริเวณรอบๆนะคะ ตรงนี้จะมีท่าเรือด้วย ท่าเรือตรงด้านนั้นก็เหมาะสำหรับที่จะให้นักท่องเที่ยวที่มานอนตรงอุทยานตรงนี้นะคะ แล้วก็เวลาที่จะเดินทางออกไปข้างนอกนะคะ ซึ่งด้านนอกนี้ก็จะมี ศาลานางเลียมนะคะ ที่เป็นจุดพักชมวิวนะคะ แล้วก็เป็นศาลาที่นักท่องเที่ยวจะต้องไปชมกัน ถ้าออกเรือก็คือจะออกไปทางด้านนี้นะคะ จะเป็นร่องน้ำอยู่นะคะ ซึ่งเรือจะเดินทาง เป็นยังไงบ้างครับ สัมภาษณ์หน่อยครับ
ไม่
ขึ้นไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
มันไม่ค่อยน่ากลัวนะ
มันไม่เคยน่ากลัวนะ
แต่ว่าวิววันบนสวยมาก
บีมได้มันสวยมากเลยเหรอครับ อืม กลัวไหมครับ
ไม่กลัว
ไม่กลัว
ครับนี่เจอรู
วันนี้น้องอยู่ที่ไหนครับ
สนามบิน
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อยู่ที่พัทยา
น้องพามาดู
นกเขียว
นี่ดอกบัวสวยไหม สวยมาก
สวยมาก
ดอกบัวมีสีแดง
มีนกเขียวด้วยมีนกกุ๊กแรก
อืม
ท่านผู้ชมท่านผู้ชมท่านผู้ชม
ทะเลน้อยครับ
โอ้โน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 
สวยจริงๆ หอดูดาว สวยงามมากๆ อันนี้บ้านพัก อุทยานทะเลน้อย นี่ธรรมชาติจริงๆครับ สะพานยาว ทะเลกว้าง เด็กอ้วนนั่งพักอยู่ตรงนี้เหรอ ไหน ตรงนี้สวยไหมครับยูฟ่านี้
สวยครับ
นี่นี่นี่
สวยมาก
ชี้ไปดูสิ
บัวสวย
มีแต่ดอกบัวเนาะ เด็กอ้วนเนาะ
ใช่ใช่ ย่า
สะพานยาว เราต้องเดินทางอีกไกลเลยกว่าจะถึง
เนี่ยดูตรงนี้ เมื่อกี้เราขึ้นตรงนั้นไปแล้ว ตรงนี้มีรู ไป เขาก็ ไปดูทางนู้น
บอก นั่นไงนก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  นู้นอ้วนนก
เจอแล้วนกบินไปนู่นแล้ว
อืม
โอ้มีอีกตัวหนึ่งนก
นายครับ
มาเห็นไหม นู่นไปนู่นแล้ว
ออกไปทางนู้นแล้ว
ไปไปทางนู้นก่อน ไม่เอาไปทาง
ไม่มีอะไรแล้วครับทางนั้น เป็นที่พักเป็นที่พัก
อะไรอันนี้อะไร มีปลา มีปลา มีแมลงปอด้วยโอ้ยินปุ๊บนู่นนู่นนู่น
ไงครับ อะไรอู้นกเป็นน้ำ
นู่น ตัวนู้นด้วย เห็นไหมเอาหัวก้มอยู่
ไหนอะ
นู้นเห็นไหม
เห็นไม่ชัดอ๋อ
ตัวยาวๆเอาจมแล้วจมแล้ว
เอามันเดินแล้วมันเดิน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 
หายไปแล้วตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งจมน้ำไปแล้วปะ
โอเค เอ้า
มันถีบมันถีบอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวกำลังดูนกอยู่สวย มีแมลงปอผึ้งด้วย มาเห็นไหมบินอยู่ก็
ไปดูตรงนู้นใกล้ๆตรงนั้นโอ้มันร้อง
เฮ้ยดิ
ฮะ ไหนอะมันอยู่ตรงไหนโอ้นั่นไง มันร้องทำไมครับเด็กอ้วน
มันสงสัยมันจะหาของกินให้ลูกมันตัวนั้น
อืม
มาดูตรงนี้แล้ว
อ่ะไปไปไปดูที่ใกล้กว่านั้น
โอ้เห็นแล้ว
อ่า มันไม่ชอบเสียงดังครับ
แล้ว
โอ้ยเห็นชัดเลยเห็นชัดเลยครับ
ตุ๊กแก
มีรังแหละลูก
ปากยามันสงสัยว่าใครส่งเสียง มันก็ค่อยเดินแล้วมันกลัว
อืมค่อยๆย่องค่อยๆย่อง
มันจะไปขโมยอะไรอ่ะมันมันจะไปจับปลา มีปลาตัวนึงตรงนั้น ดูวิธีจับปลาของมัน ดูนะ มันค่อยๆเดินให้ปลาหนีไป มันต้องการปลา รีบเดินไปสิเดี๋ยวปลาก็หนีไปหรอก
นกอะไรแปลกประหลาดจัง สีตลกด้วยอ่ะ
<laughs>
มันยืนแข็งเลย
อืมทำไมมันยืนแข็งอย่างนั้นน่ะ
รูปปั้นเลยรองเท้าเลยรองเท้าเลยป้าเดี๋ยว
เออมันยืนเป็นรูปปั้นเลยแหละ มันไม่ยอมกระดุกกระดิกด้วย
มันขยับตัวไป มันขยับตัวเดี๋ยวนี้
มันขยับตัวเพราะว่าลมพัดมัน
ใช่
แล้วมันก็สั่น นิดๆ
อืมปั้นเลยอ่ะ
ดูสิ มันไม่ยอมเคลื่อนไหวไปไหนเลย
เฮ้ย เยอะ ตุ๊กแกตุ๊กแกตุ๊กแก
ไม่ไปหรือป่ะ
เป๊ะเป๊ะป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 ะ
ไม่ไปแล้วไปแม่กูไปอะร้อน แม่กูไปอะ
ไม่ร้อนลมแรงอยู่ อุ้ยมันตากแดดด้วยอ่ะ นี่ลงน้ำเลย
ไปลูกไป
เดี๋ยวอยากลง
พ่อพ่อไปเข้าห้องกับน้อง
เฮ้ยมันหันหัวแล้ว
ไปไป
ไหน อ๋อ มันหันหัวไปทางนู้นนะ
โอ้
ไหนชี้ที่เด็กอ้วนชี้ที่อยู่ตรงไหนครับ
ลงนั่นไง
นั่นไง
เห็นหัวดำๆโน้นมันเลี้ยวไปทางโน้นแล้วโอ้หาตรง
อืมหัวดำ
เลี้ยวไปทางโน้นแล้ว ดูดิ สวย
ไป ไปกันดีกว่าไปพี่โลคงจะหิวแล้วแหละ
ไปรองเท้าเลยนะ ไปพี่โลลอยไป
พี่โลหิวแล้วไปเรากลับกันเถอะ
อืมยังถ่ายอีกได้ไหม
ถ่ายอีกได้ เดี๋ยวคุณแม่ถ่ายให้ ไป ไปต่อกัน อุ้ย ตอนนี้แดดเริ่มมาแล้ว
โอ้ยมันเล็กด้วย
อุ้ย มีตัวใหญ่ มีตัวใหม่มา
อะไรที่ว่าอีกตัวนึง
มีตัวใหม่มา นั่นคือตัวอะไร มีตัวใหม่มา
ใช่ใช่ตัวนู้นตัวนู้น
มันเป็นสีขาว
ขาวดำกุ๊กกุ๊กอ้าวเฮ้ยหายไปแล้วอ๋ออยู่
ไม่มันยังอยู่
ไหนอ่ะอ๋อจับภาพเห็นแล้วเห็นแล้วมันเดินแล้วมันเดิน
<laughs> มันย่องดีดึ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 ง
เหมือนกับโจรเลย
ดีดึง <laughs>
เหมือนกับโจรกำลังเข้าไปขโมยเหล้าใครไม่รู้ นกปากยาว
ไป
ทำไมมันเดินเดินอยู่บน ใบบัวได้
ไป
มันเดินได้
ไปเลย
โอ้มันยังไม่ตายมันยังอยู่ที่เดิมมันเป็นรูปปั้นเหมือนเดิมเลย
ไปค่ะ
เอ้าหายไปแล้ว
ไปต่อกันไปใหม่ไปมาเผื่อเราจะเจอนกใหม่ๆนู่นไงนู่นไงนกพริก
ไหนโอ้นกพริก
ตรงนั้นคือนกพริก
นกพริก โอ้นกพริกกินหอย
นกพริกลูกนกพริกสองตัว
นกพริกสองตัวกินหอย
แล้วมันจับอะไรมากินน่ะ
นี่เก็บหอยมากิน เนี่ยมันเอาหอยออกมา
หอยเหรอ
ใช่
อ๋อ
น่ารัก
กินหอยเออ
มันเอาไป เนี่ย ฮะ ดูก่อน อุ้ย อ๋อมันเอาหอยไปให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันวิ่ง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 
วิ่งเร็วที่สุดเลย
โอ้ตรงนู้นมีนกบินด้วยครับ
นกขาว
ครับ โอ้อากาศเริ่มร้อนแล้วลูก ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงอื่นต่อ
ดูหอยดูนกหอย
บ๊ายบายแป๊บนึง
ไปค่อยไปเจอกันที่บ้านนะ
ไปเร็ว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  เดินไปเร็วเร็ว
เขาเดินอย่างเดียวอ่ะ
ร้อนไหมอ้วน ร้อนแล้วก็สะพานไหนยูฟ่าเราจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนตรงนู้น เอา
ร้อนอย่างกับปลาตากแห้ง
ร้อนอย่างกับปลาตากแห้ง
ใช่
ร้อนอย่างกับปลาแดดเดียวเนี่ยนะ
ใช่ อย่างกับปลาที่ยังไม่ตายใช่ไหม
ดำหมดเลย ใช่
กับปลาที่ยังไม่ตายแล้วก็ไปตากแล้วปลามันก็ตาย
ใช่ ตรงนี้เป็นร่องน้ำสำหรับให้เรือออกไปครับ
แล้วก็มีที่จิ้มจิ้มน้ำเนี่ยจิ้มจิ้มแล้วมันดังปุ๊ดปุ๊ด
นู่นร่องน้ำออกไปทะเลนอกนู่นไปดูควายอาบน้ำ
ทะเลน้อง
ใช่ไหม
ควายควายไม่มีวันจะอยู่ตรงนี้ได้นะ
ไหนเด็กอ้วนพามาดูอะไรครับ
มันอันนี้ที่เรียกว่านก
นี่นกอะไรคะนี่นกอะไรคะเด็กอ้วน
นออานางนกนาง
นกนาง
ยอนกยอหน่อย
นกนางนวล
เนี่ย อะไร
นกนางนวล
นกนางนวล
นกนางนวลธรรมดา
นกดา
เราไปดูนกนางนวลธรรมดาไหม นี่ไง
ยังไม่เจอเลย
เด็กอ้วนครับนี่นกนางนวลเต็มเลยครับ นกนางนวลเกาะอยู่บนกิ่งไม้นี่เต็มเลย
นกนกอีน้องอีอีลำยังไม่เจอเลยอ่ะ
นั่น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  นี่ น้องดูสิครับนู่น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 
อาม่านกอีลำยังไม่เจอเลยนกอีลำ อีลำ
น้องนกมันมากิ๊ดกิ๊ดกิ๊ดอยู่ใกล้ๆเราอ่ะลูก
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
คุณมามาได้ยินเสียงอ่ะ มันคือนกใหญ่ขนเรียบ
นอ นออากอหนักหนักหรอก
นากใหญ่ขนเรียบ
นาคคือตัวอะไรอ่ะ
นี่ นากคือตัวอะไรครับ
จับลูกตาได้ด้วย
เขาศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่านี่ท่าเรือนะครับ
อ๋อ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แล้วนกอันอันนี้มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ร้อนแล้ว
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
นากมันก็อยู่ในน้ำไงครับลูก
แล้วทำไมหาทำไมไม่เห็นอ่ะ
มันไม่ค่อยได้ขึ้นมา
โลกไอ้ควันรองเลยแล้ว ไปตกปลาด้วย
อ๋อเรือเรือ เออครับ จ่ายเงินด้วย โอเค
กินดู
ขึ้นรถเลย ขึ้นรถก่อน
ให้คุณแม่กินก่อน เป็นไงอร่อย
อ่ะไป ขึ้นรถเร็ว บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน ไปเจอกันที่บ้านครับ
นู่นเปที่จับปลา
นั่งรถชมธรรมชาติ
แต่เราไปเอาปลาที่บ้านกันเพราะเราสั่งปลาไว้แล้วใช่ไหมคุณแม่ เอาปลาไปเลี้ยงไม่ใช่เอาปลาไปกินนะ เอาปลาไปเลี้ยงผมชอบปลาที่สุดเลย ดูหน้าคุณแม่ตอนนี้ข้างกระจกหน้าคุณแม่ยิ้มปอกๆเลย
อืม
บายบาย
เอ
นี่ต้นนี้ต้องทำไม้กวาดนะ
๊ต้นอะไรนี่ ใช่ สวยจังเลยดอกมันสวยมาก
ก็ทำดอกไม้กวาดนะ
สวยเนาะอ้วนเนาะ
ได้
ดอกเป็นพวงเลย
เขาเอาไปทำไม้กวาดด้วย
ดอกเป็นพุ่มเลยอ่ะ
ช่างนางโอ้ที่จับอะไรเนี่ยจับเขาเลี้ยงปลาไว้ เขาเลี้ยงปลาไว้ไว้เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันน่ากิน เขาก็เลยเอาไปกิน เพราะมันอร่อย